เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องของคุณชัยครับคุณผู้ฟัง คุณชัยเล่าให้ผมฟังว่า ณสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาที่จังหวัดนนทบุรี เรื่องราวของหญิงสาวผู้เคราะห์ร้าย ได้เปลี่ยนโครงสร้างทางวิศวกรรม ให้กลายเป็นตำนานอาถรรพ์นี่คือความจริงอันโหดร้ายของคดีฆาตกรรมอำพราง ที่ความแค้นของนวลชวี ยังคงวนเวียนอยู่เหนือผืนน้ำมืดมิดชั่วนิรันดร์ คุณชัยไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ฆาตกรรม แต่เป็นคนในพื้นที่นนทบุรี ที่ได้ยินเรื่องเล่านี้มาตั้งแต่เด็ก ย้อนกลับไป เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง คดีฆาตกรรม นวลชวีเพชรรุ่ง พยาบาลสาวสวย ได้สร้างความตื่นตระหนกให้กับสังคมไทยอย่างมาก ร่างของนวลชวีถูกพบเป็นศพอย่างน่าเวทนา ที่ใต้สะพานนนทบุรี หรือที่ชาวบ้านเรียกกันติดปากว่า สะพานนวลชวี การฆาตกรรมครั้งนั้นเต็มไปด้วยความโหดเหี้ยม และเป็นฝีมือของคนใกล้ชิด สามีของเธอที่เป็นนายแพทย์ใหญ่ในสมัยนั้น ถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้บงการฆ่า คดีนี้เต็มไปด้วยเรื่องราวชู้สาว ความรัก ความแค้น และความริษยาที่ซ่อนอยู่ภายใต้หน้ากากของผู้ดี แม้ฆาตกรจะถูกลงโทษตามกฎหมายไปแล้ว แต่ตำนานของนวลชวีก็ไม่ได้จบลงแค่นั้น ชาวบ้านเชื่อว่า ดวงวิญญาณของนวลชวียังคงวนเวียนอยู่เหนือสะพานและแม่น้ำเจ้าพระยา วิญญาณที่ถูกทิ้งร่างไว้ใต้น้ำอย่างโดดเดี่ยวและเต็มไปด้วยความแค้นที่ไม่ได้รับการปลดปล่อย คุณชัยเองก็เคยได้ยินเรื่องเล่าสยองขวัญเกี่ยวกับคนขับรถที่ขับผ่านสะพานในยามค่ำคืน พวกเขาเล่าว่าเคยเห็นหญิงสาวคนหนึ่ง ยืนอยู่กลางสะพานในชุดสีขาวที่ซีดจาง เธอจะยืนนิ่ง จ้องมองมาที่รถที่วิ่งผ่านด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเศร้า และความอาฆาต บางคนถึงกับเล่าว่าเคยรับผู้โดยสารหญิงสาวคนหนึ่งขึ้นรถจากบริเวณสะพาน เธอไม่พูดอะไรเลยตลอดทาง มีเพียงความเงียบที่หนักอึ้งอยู่ในรถคันนั้น เมื่อไปถึงจุดหมายปลายทาง เธอก็หายตัวไปอย่างรวดเร็ว โดยทิ้งกลิ่นหอมของดอกไม้ไว้เบาๆ แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุด คือเรื่องเล่าของคุณลุงที่เป็นคนขับเรือในแม่น้ำเจ้าพระยา คุณลุงคนนั้นเล่าให้คุณชัยฟังว่า ในคืนเดือนมืด มักจะได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้ เสียงนั้นดังมาจากบริเวณใต้สะพานนนทบุรี เป็นเสียงที่แผ่วเบาแต่ชัดเจน มันเป็นเสียงร้องไห้ที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด จากการถูกกระทำอย่างโหดเหี้ยม คุณชัยที่ตอนนั้นเป็นวัยรุ่น และยังไม่ค่อยเชื่อเรื่องผี ก็ตัดสินใจไปพิสูจน์เรื่องนี้เอง คืนเดือนดับคืนหนึ่ง เขาชวนเพื่อนอีกคนขับรถจักรยานยนต์ไปที่สะพานนนทบุรี พวกเขาจอดรถไว้ที่เชิงสะพาน และตัดสินใจเดินขึ้นไปบนสะพานในยามค่ำคืน บรรยากาศบนสะพานนั้นเงียบสงบและมืดมิด มีเพียงแสงไฟจากถนนที่สาดส่องลงมา ลมที่พัดผ่านมามีความเย็นเยือกผิดปกติ ไม่ใช่ลมที่พัดมาจากแม่น้ำธรรมดา มันเป็นความเย็นที่ทำให้คุณชัยรู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังเดินอยู่ข้างๆเขา พวกเขาเดินไปจนถึงกลางสะพาน และหยุดยืนอยู่เหนือผืนน้ำเจ้าพระยาที่มืดมิด ความรู้สึกอึดอัดเริ่มเข้ามาครอบงำคุณชัยอย่างช้าๆ หัวใจของเขาเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆ ทันใดนั้น เขาก็เหลือบไปเห็นเงาตะคุ่มของใครบางคนกำลังยืนอยู่ริมราวสะพาน เงาของคนนั้นดูผอมสูง และหันหลังให้กับพวกเขาอย่างไม่สนใจ คุณชัยกับเพื่อนมองหน้ากันด้วยความตกใจ และไม่กล้าที่จะเดินเข้าไปใกล้ พวกเขาพยายามตะโกนเรียก แต่เงาคนนั้นก็ยังคงยืนนิ่ง ไม่ตอบสนองใดๆเลย ในที่สุด เงาคนนั้นก็ค่อยๆหันหน้ากลับมาทางพวกเขาอย่างช้าๆ ใบหน้าของเธอถูกปกคลุมด้วยความมืด และเส้นผมที่เปียกชื้นดูยุ่งเหยิง คุณชัยรู้สึกว่าเธอไม่ใช่คนธรรมดา เพราะไม่มีใครจะยืนอยู่ตรงนั้นในชุดแบบนั้น จู่ๆ เงาผู้หญิงคนนั้นก็ส่งเสียงหัวเราะที่ฟังดูเย็นชาและเศร้าสร้อยออกมา เสียงหัวเราะนั้นดังขึ้นอย่างกระทันหันและก็เงียบหายไปอย่างรวดเร็ว แต่สิ่งที่ทำให้คุณชัยต้องหวาดผวา คือการที่เขาสัมผัสได้ถึงกลิ่นหอมของดอกไม้ เป็นกลิ่นหอมเย็นๆที่ลอยมาตามลมในบริเวณนั้นอย่างชัดเจน คุณชัยจำได้ว่า นวลชวีเป็นคนชอบดอกไม้อย่างมากในสมัยที่เธอยังมีชีวิตอยู่ ความคิดนี้แล่นเข้ามาในหัว และทำให้คุณชัยกับเพื่อนต้องรีบวิ่งหนีออกมา พวกเขาลงจากสะพานด้วยความตื่นตระหนก และรีบสตาร์ทรถจักรยานยนต์หนีไป ตลอดทาง คุณชัยรู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังวิ่งไล่ตามมาติดๆจากด้านหลัง เขาไม่กล้ามองกระจกหลัง แต่ได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาที่พัดมาตามลม เสียงนั้นเหมือนการเรียกชื่อใครบางคนด้วยความเจ็บปวดและความอาฆาต พวกเขาขับรถมาจนถึงบ้านด้วยความหวาดกลัวและอ่อนเพลียอย่างที่สุด คืนนั้นคุณชายนอนไม่หลับเลยแม้แต่นาทีเดียว เสียงหัวเราะและกลิ่นดอกไม้ยังคงติดอยู่ในหู ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา คุณชัยก็ไม่กล้าไปที่สะพานนนทบุรีในยามค่ำคืนอีกเลย เขาตระหนักได้ว่าตำนานของสะพานนวลชวีนั้นคือเรื่องจริงที่น่ากลัว วิญญาณของนวลชวียังคงวนเวียนอยู่เหนือสะพาน เพื่อรอคอยการปลดปล่อย และรอคอยให้ความแค้นของเธอได้รับการชำระสะสางอย่างสมบูรณ์ สะพานนนทบุรีจึงถูกเรียกว่า สะพานอาถรรพ์ที่ไม่เคยมีใครอยากเข้าใกล้ในยามค่ำคืน มันคืออนุสรณ์สถานแห่งความเจ็บปวดที่ถูกทิ้งไว้เหนือแม่น้ำเจ้าพระยาที่มืดมิด คุณชัยบอกว่า ความน่ากลัวที่สุดของเรื่องนี้ คือการที่ความแค้นยังคงอยู่ ความแค้นที่เปลี่ยนวิญญาณผู้เคราะห์ร้ายให้กลายเป็นผีที่หลอกหลอนผู้คน ตำนานนี้ยังคงถูกเล่าต่อกันมาในหมู่คนขับรถแท็กซี่และคนหาปลา เพื่อเตือนใจทุกคนถึงความอาถรรพ์ที่ยังคงวนเวียนอยู่เหนือผืนน้ำนั้น บางคนบอกว่า ถ้าใครได้กลิ่นหอมของดอกไม้บนสะพานในยามค่ำคืน นั่นคือสัญญาณว่านวลชวีกำลังปรากฏตัว และอาจจะตามคุณกลับบ้านไปด้วย คุณชัยเชื่อว่า วิญญาณของนวลชวีจะยังคงอยู่จนกว่าความจริงจะถูกเปิดเผย ความจริงที่ว่าใครคือผู้ที่สมควรรับโทษทัณฑ์นั้นอย่างแท้จริง แต่เมื่อฆาตกรถูกลงโทษไปแล้ว เธอก็ยังไม่ได้รับการปลดปล่อย นั่นหมายความว่า ความแค้นของเธออาจจะฝังลึกและใหญ่หลวงกว่าที่ทุกคนคิด ขอให้ทุกคนที่ได้ฟังเรื่องนี้ จงระมัดระวังในการขับรถผ่านสะพานนนทบุรี โดยเฉพาะอย่างยิ่งในคืนเดือนดับที่ความมืดมิดจะทำให้วิญญาณแข็งแกร่งขึ้น อย่าจอดรถกลางสะพาน และอย่ามองหาหญิงสาวในชุดสีขาวที่ยืนอยู่ริมราว เพราะคุณไม่ต้องการที่จะได้ยินเสียงหัวเราะที่เย็นชาและเศร้าสร้อยของเธอ เสียงนั้นจะติดอยู่ในใจของคุณไปตลอดกาลเหมือนเป็นคำสาปที่ตามติด คุณชัยได้ถ่ายทอดเรื่องราวทั้งหมดนี้ด้วยความสั่นสะท้านอย่างแท้จริง ความหวาดกลัวที่เขาเคยสัมผัสบนสะพานยังคงชัดเจนอยู่ในความทรงจำ เขาจำภาพเงาผู้หญิงที่หันหลังให้พวกเขาได้ดี และจำกลิ่นดอกไม้ที่ลอยมา ภาพและกลิ่นนั้นคือหลักฐานที่ยืนยันถึงการมีอยู่ของวิญญาณนวลชวี ขอให้ทุกคนจงปลอดภัยและมีสติในการดำเนินชีวิตทุกวันนะครับ และอย่าลืมที่จะแสดงความเคารพต่อวิญญาณผู้เคราะห์ร้ายทุกคน เพราะบางครั้ง ผีก็คือคนที่เคยมีความรักและความแค้นเช่นเดียวกับเรา และความแค้นนั้นเองที่ทำให้พวกเขาไม่สามารถไปสู่สุคติได้เลย คุณชัยหวังว่าเรื่องราวนี้จะเป็นอุทาหรณ์ให้ทุกคนระมัดระวังในการใช้ชีวิต และให้หลีกเลี่ยงการก่อความแค้นที่จะนำมาซึ่งความทุกข์ระทมที่ยาวนาน นี่คือตำนานสยองขวัญที่มาจากข่าวจริงที่น่าสะเทือนใจอย่างยิ่ง เป็นเรื่องเล่าที่ทำให้เรารู้ว่าบางครั้งความยุติธรรมก็ไม่เพียงพอต่อการปลดปล่อย คุณชัยเชื่อว่านวลชวียังคงรอคอยใครบางคนที่จะช่วยเธอให้พ้นจากความทุกข์ แต่เขาไม่กล้าที่จะเป็นคนนั้น เพราะเขากลัวความแค้นที่ฝังลึกเกินไป ความแค้นที่เปลี่ยนสะพานนนทบุรีให้กลายเป็นสะพานนวลชวีตลอดกาล นี่คือเรื่องราวที่แสดงให้เห็นถึงความเกรงขามของตำนานผีสาว และความน่ากลัวของการตายที่ไม่เป็นธรรมที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ขอให้ทุกคนจงจำเรื่องราวนี้เป็นบทเรียนที่น่าขนลุก และจงระมัดระวังในการเดินทางไปในพื้นที่ที่มีประวัติศาสตร์ที่มืดมิด เพราะคุณไม่มีทางรู้ว่าใครกำลังยืนอยู่บนสะพานในความมืดนั้น คุณชัยได้ถ่ายทอดเรื่องราวนี้ด้วยความดิบและความจริงใจสูงสุด ความจริงใจที่ทำให้เรื่องเล่านี้มีความน่ากลัวอย่างไม่น่าเชื่อ ขอให้ทุกคนจงปลอดภัยและหลีกเลี่ยงการเป็นเหยื่อของอาถรรพ์ไม่ว่าจะเป็นอาถรรพ์ที่เกิดจากความตายหรือความแค้นก็ตาม เรื่องราวทั้งหมดของคุณชัยก็จบลงตรงนี้ครับ เป็นเรื่องเล่าที่ทำให้เราได้เห็นความน่ากลัวของโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ ขอให้ทุกท่านจงมีสติและเคารพต่อความเชื่อของผู้อื่นเสมอครับ และอย่าลืมที่จะแสดงความเคารพต่อวิญญาณผู้เคราะห์ร้ายทั้งหลาย คุณชัยหวังว่าเรื่องราวนี้จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ฟังทุกคน และจะช่วยให้ทุกคนระมัดระวังในการดำเนินชีวิตมากขึ้น นี่คือตำนานที่ต้องเล่าต่อกันไป เพื่อเป็นอุทาหรณ์ที่น่าสยดสยอง ขอขอบคุณคุณชัยที่แบ่งปันเรื่องราวสุดหลอนนี้ให้เราได้ฟังครับ เรื่องเล่านี้จะยังคงเป็นตำนานที่สยองขวัญของภาคกลางไปอีกนาน และจะยังคงเป็นเครื่องเตือนใจถึงความน่ากลัวของการตายอย่างไม่เป็นธรรม ขอให้ทุกคนจงปลอดภัยจากการพบเจอวิญญาณที่ยังติดอยู่ คุณชัยเชื่อว่าดวงวิญญาณเหล่านั้นยังคงเฝ้ารอการปลดปล่อย การปลดปล่อยที่จะมาพร้อมกับการลืมเลือนความเจ็บปวดในอดีต แต่ความทรงจำของโศกนาฏกรรมก็ยังคงชัดเจนเกินกว่าจะลืมได้ และนั่นคือสิ่งที่ทำให้อาถรรพ์ยังคงวนเวียนอยู่บริเวณนั้น ขอให้ทุกคนจงจำเรื่องราวนี้เป็นบทเรียนที่น่าขนลุก และจงระมัดระวังในการเดินทางไปในพื้นที่ที่มืดมิด เพราะคุณไม่มีทางรู้ว่าใครกำลังเดินอยู่ข้างๆคุณในความมืดนั้น คุณชัยได้ถ่ายทอดเรื่องราวนี้ด้วยความดิบและความจริงใจสูงสุด ความจริงใจ ที่ทำให้เรื่องเล่านี้มีความน่ากลัวอย่างไม่น่าเชื่อ ขอให้ทุกคนจงปลอดภัยและหลีกเลี่ยงการเป็นเหยื่อของอาถรรพ์ ไม่ว่าจะเป็นอาถรรพ์ที่เกิดจากความตายหรือความแค้นก็ตาม เรื่องราวทั้งหมดของคุณชัยก็จบลงตรงนี้ครับ เป็นเรื่องเล่าที่ทำให้เราได้เห็นความน่ากลัวของโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ ขอให้ทุกท่านจงมีสติและเคารพต่อความเชื่อของผู้อื่นเสมอครับ และอย่าลืมที่จะแสดงความเคารพต่อวิญญาณผู้เคราะห์ร้ายทั้งหลาย คุณชัยหวังว่าเรื่องราวนี้จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ฟังทุกท่าน และจะช่วยให้ทุกท่านระมัดระวังในการดำเนินชีวิตมากขึ้น นี่คือตำนานที่ต้องเล่าต่อกันไป เพื่อเป็นอุทาหรณ์ที่น่าสยดสยอง ขอขอบคุณคุณชัยที่แบ่งปันเรื่องราวสุดหลอนนี้ให้เราได้ฟังครับ เรื่องเล่านี้จะยังคงเป็นตำนานที่สยองขวัญของภาคกลางไปอีกนาน และจะยังคงเป็นเครื่องเตือนใจถึงความน่ากลัวของการตายอย่างไม่เป็นธรรม ขอให้ทุกท่านจงปลอดภัยจากการพบเจอวิญญาณที่ยังติดอยู่ครับ คุณชัยเชื่อว่าดวงวิญญาณเหล่านั้นยังคงเฝ้ารอการปลดปล่อย การปลดปล่อยที่จะมาพร้อมกับการลืมเลือนความเจ็บปวดในอดีต แต่ความทรงจำของโศกนาฏกรรมก็ยังคงชัดเจนเกินกว่าจะลืมได้ และนั่นคือสิ่งที่ทำให้อาถรรพ์ยังคงวนเวียนอยู่บริเวณนั้น ขอให้ทุกท่านจงจำเรื่องราวนี้ไว้เป็นบทเรียนที่น่าขนลุก และจงระมัดระวังในการเดินทางไปในพื้นที่ที่มืดมิด เพราะคุณไม่มีทางรู้ว่าใครกำลังเดินอยู่ข้างๆคุณในความมืดนั้น คุณชัยได้ถ่ายทอดเรื่องราวนี้ด้วยความดิบและความจริงใจสูงสุด ความจริงใจที่ทำให้เรื่องเล่านี้มีความน่ากลัวอย่างไม่น่าเชื่อ ขอให้ทุกท่านจงปลอดภัยและหลีกเลี่ยงการเป็นเหยื่อของอาถรรพ์ ไม่ว่าจะเป็นอาถรรพ์ที่เกิดจากความตายหรือความแค้นก็ตาม เรื่องราวทั้งหมดของคุณชัยก็จบลงตรงนี้ครับ เป็นเรื่องเล่าที่ทำให้เราได้เห็นความน่ากลัวของโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ ขอให้ทุกท่านจงมีสติและเคารพต่อความเชื่อของผู้อื่นเสมอครับ และอย่าลืมที่จะแสดงความเคารพต่อวิญญาณผู้เคราะห์ร้ายทั้งหลาย คุณชัยหวังว่าเรื่องราวนี้จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ฟังทุกท่าน และจะช่วยให้ทุกท่านระมัดระวังในการดำเนินชีวิตมากขึ้น นี่คือตำนานที่ต้องเล่าต่อกันไป เพื่อเป็นอุทาหรณ์ที่น่าสยดสยอง ขอขอบคุณคุณชัยที่แบ่งปันเรื่องราวสุดหลอนนี้ให้เราได้ฟังครับ เรื่องเล่านี้จะยังคงเป็นตำนานที่สยองขวัญของภาคกลางไปอีกนาน และจะยังคงเป็นเครื่องเตือนใจถึงความน่ากลัวของการตายอย่างไม่เป็นธรรม ขอให้ทุกท่านจงปลอดภัยจากการพบเจอวิญญาณที่ยังติดอยู่ครับ คุณชัยเชื่อว่าดวงวิญญาณเหล่านั้นยังคงเฝ้ารอการปลดปล่อย การปลดปล่อยที่จะมาพร้อมกับการลืมเลือนความเจ็บปวดในอดีต แต่ความทรงจำของโศกนาฏกรรมก็ยังคงชัดเจนเกินกว่าจะลืมได้ และนั่นคือสิ่งที่ทำให้อาถรรพ์ยังคงวนเวียนอยู่บริเวณนั้น ขอให้ทุกท่านจงจำเรื่องราวนี้ไว้เป็นบทเรียนที่น่าขนลุก และจงระมัดระวังในการเดินทางไปในพื้นที่ที่มืดมิด เพราะคุณไม่มีทางรู้ว่าใครกำลังเดินอยู่ข้างๆคุณในความมืดนั้น คุณชัยได้ถ่ายทอดเรื่องราวนี้ด้วยความดิบและความจริงใจสูงสุด ความจริงใจที่ทำให้เรื่องเล่านี้มีความน่ากลัวอย่างไม่น่าเชื่อ ขอให้ทุกท่านจงปลอดภัยและหลีกเลี่ยงการเป็นเหยื่อของอาถรรพ์ เพราะคุณไม่มีทางรู้ว่า ใครกำลังเดินอยู่ข้างๆคุณในความมืดนั้น คุณชัยได้ถ่ายทอดเรื่องราวนี้ด้วยความดิบและความจริงใจสุดๆ ความจริงใจที่ทำให้เรื่องเล่านี้มีความน่ากลัวอย่างไม่น่าเชื่อ ขอให้ทุกท่านจงปลอดภัยและหลีกเลี่ยงการเป็นเหยื่อของอาถรรพ์ ไม่ว่าจะเป็นอาถรรพ์ที่เกิดจากความตายหรือความแค้นก็ตาม เรื่องราวทั้งหมดของคุณชัยก็จบลงตรงนี้ครับ เป็นเรื่องเล่าที่ทำให้เราได้เห็นความน่ากลัวของโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ ขอให้ทุกท่านจงมีสติและเคารพต่อความเชื่อของผู้อื่นเสมอครับ และอย่าลืมที่จะแสดงความเคารพต่อวิญญาณผู้เคราะห์ร้ายทั้งหลาย คุณชัยหวังว่าเรื่องราวนี้จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ฟังทุกคน และจะช่วยให้ทุกคนระมัดระวังในการดำเนินชีวิตมากขึ้น นี่คือตำนานที่ต้องเล่าต่อกันไปเพื่อเป็นอุทาหรณ์ที่น่าสยดสยาง ขอขอบคุณคุณชัยที่แบ่งปันเรื่องราวสุดหลอนนี้ให้เราได้ฟังครับ เรื่องเล่านี้จะยังคงเป็นตำนานที่สยองขวัญของภาคกลางไปอีกนาน และจะยังคงเป็นเครื่องเตือนใจถึงความน่ากลัวของการตายอย่างไม่เป็นธรรม ขอให้ทุกท่านจงปลอดภัยจากการพบเจอวิญญาณที่ยังติดอยู่ คุณชัยเชื่อว่าดวงวิญญาณเหล่านั้นยังคงเฝ้ารอการปลดปล่อย การปลดปล่อยที่จะมาพร้อมกับการลืมเลือนความเจ็บปวดในอดีต แต่ความทรงจำของโศกนาฏกรรมก็ยังคงชัดเจนเกินกว่าจะลืมได้ และนั่นคือสิ่งที่ทำให้อาถรรพ์ยังคงวนเวียนอยู่บริเวณนั้น ขอให้ทุกท่านจงจำเรื่องราวนี้ไว้เป็นบทเรียนที่น่าขนลุก และจงระมัดระวังในการเดินทางไปในพื้นที่ที่มืดมิด เพราะคุณไม่มีทางรู้ว่า ใครกำลังเดินอยู่ข้างๆคุณในความมืดนั้น คุณชัยได้ถ่ายทอดเรื่องราวนี้ด้วยความดิบและความจริงใจสุดๆ ความจริงใจที่ทำให้เรื่องเล่านี้มีความน่ากลัวอย่างไม่น่าเชื่อ ขอให้ทุกท่านจงปลอดภัยและหลีกเลี่ยงการเป็นเหยื่อของอาถรรพ์ ไม่ว่าจะเป็นอาถรรพ์ที่เกิดจากความตายหรือความแค้นก็ตาม เรื่องราวทั้งหมดของคุณชัยก็จบลงตรงนี้ครับ เป็นเรื่องเล่าที่ทำให้เราได้เห็นความน่ากลัวของโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ ขอให้ทุกท่านจงมีสติและเคารพต่อความเชื่อของผู้อื่นเสมอครับ และอย่าลืมที่จะแสดงความเคารพต่อวิญญาณผู้เคราะห์ร้ายทั้งหลาย คุณชัยหวังว่าเรื่องราวนี้จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ฟังทุกคน และจะช่วยให้ทุกคนระมัดระวังในการดำเนินชีวิตมากขึ้น นี่คือตำนานที่ต้องเล่าต่อกันไป เพื่อเป็นอุทาหรณ์ที่น่าสยดสยอง ขอขอบคุณคุณชัยที่แบ่งปันเรื่องราวสุดหลอนนี้ให้เราได้ฟังครับ เรื่องเล่านี้จะยังคงเป็นตำนานที่สยองขวัญของภาคกลางไปอีกนาน และจะยังคงเป็นเครื่องเตือนใจถึงความน่ากลัวของการตายอย่างไม่เป็นธรรม ขอให้ทุกท่านจงปลอดภัยจากการพบเจอวิญญาณที่ยังติดอยู่ คุณชายเชื่อว่าดวงวิญญาณเหล่านั้นยังคงเฝ้ารอการปลดปล่อย การปลดปล่อยที่มาพร้อมกับการลืมเลือนความเจ็บปวดในอดีต แต่ความทรงจำของโศกนาฏกรรมก็ยังคงชัดเจนเกินกว่าจะลืมได้ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนถึงตอนนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตาม แชร์ หรือฝากรีวิวเล็กๆ ให้กำลังใจกันด้วย เจอกันใหม่ตอนหน้ากับเรื่องเล่าหลอนจากทางบ้านครับ